ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพิจิตรซึ่งกินเวลามานานกว่า สอง เดือนกำลังส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการรถพุ่มพวงอย่างหนักนะครับเพราะว่ายอดขายของพวกเขาลดลงมามากกว่าครึ่งครับ ชาวบ้านที่ตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรบางส่วนยังคงต้องใช้เรือเป็นพาหนะครับเดินทางออกจากบ้านมาที่ถนนจุดที่น้ำท่วมไม่ถึงเขามาจุดนี้เพื่ออะไรเพื่อมาซื้ออาหารของสดอาหารแห้งพ่อค้าแม่ค้าเขาจะนำรถเร่ขายอาหารมาจอดกันแบบนี้รถพุ่มพวงนะครับแม่ค้ารถพุ่มพวงเนี่ยบอกว่าพวกเขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะครับไม่ต่างจากชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัยเลยเนื่องจากน้ำที่ท่วมเส้นทางทำให้พวกเขาไม่สามารถขับรถเข้าไปขายในหมู่บ้านได้จนรายได้ลดลงมากกว่าครึ่งครับจากปกติขายได้วันหนึ่ง สามถึงสี่พัน บาทปัจจุบันรายได้ลดลงนะครับเหลือเพียงประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นครับ
ปกติถ้าเกิดน้ำไม่ท่วมเราขายได้เยอะไหม
ได้
วันเท่าไหร่ประมาณ
ก็สี่ห้าพัน
ต้นรวมทุนด้วย
อ่ารวมทุนด้วยสี่ห้าพัน
แต่หลังแต่หลังจากน้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วมก็ได้พันกว่าบาท
อืม
ไม่ค่อยได้มันก็ลงไม่เนี่ยมันก็ท่วมอย่างเงี้ยคือลงไปไม่ได้ไง
โอ้รถเราเข้าไม่ถึง
เออเข้าไม่ถึงถ้าเข้าถึงก็ได้
อืม อืม
ในหมู่สี่มันลึกอ่ะหมู่บ้านมันลึกอ่ะ
ครับ
ซึ่งจากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นจนกระทบกับพ่อค้าแม่ค้ารถพุ่มพวงก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะครับหลายคนเห็นภาพแล้วเอ๊ะจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่พ่อค้าแม่ค้าจะเปลี่ยนจากจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เป็นเรือบรรทุกสินค้าไปเลยนะครับเหมือนเป็นเรือพุ่มพวงแบบนี้ครับไปขายกับชาวบ้านถึงในชุมชน
พอสามร้อยเลยก็ต้องพอ
แต่จากการที่นักข่าวไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนเขามองแบบนี้เขาบอกว่าการนำเรือบรรทุกสินค้าจำนวนมากๆมันมีความเสี่ยงที่เรือจะล่มได้นะครับหรืออาจจะได้รับอันตรายจากระดับน้ำที่ท่วมสูงรวมทั้งจริงๆจุดที่น้ำท่วมก็มีบ้านพักไม่หนาแน่นก็เลยคิดว่าไม่น่าจะคุ้มถ้าหากจะลงทุนเปลี่ยนจากรถเป็นเรือครับล่าสุดสถานการณ์แม่น้ำยมที่ไหลผ่านสี่อำเภอของจังหวัดพิจิตรก็คืออำเภอสามงามโพประทับช้างบึงนารางและโพทะเลแม้จะมีแนวโน้มลดลงครับแต่ก็เป็นไปอย่างช้าๆวันหนึ่งเนี่ย
ซื้อทุนไว้แย่เลยเนาะ
สามถึงสี่ เซนติเมตรเท่านั้นและยังคงท่วมขังบ้านเรือนริมแม่น้ำยมในสี่อำเภอรวมกว่า เจ็ดพัน หลังคาเรือนซึ่งชาวบ้านยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมนานเกือบสองเดือนแล้วก็ต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะในการเข้าออกบ้านพอมาจากบ้านก็มาซื้อหาของกินจากรถพุ่มพวงแบบนี้นำไปให้คนในครอบครัวได้บริโภคกันครับ